ดาบมันมี คนชอบหมาไม่ชอบแมวก็มีนะ
ใช่เหมือนกัน
คนชอบแมวไม่ชอบหมาอย่างเงี้ยจริงๆมันก็คล้ายๆกันนะ <laughs>
ถูกมัน ใช่ พี่ก็เลยมองว่าโอ้ยกว่าจะค้นพบเนี่ย เกือบ6 ปีนะออส
ครับโอ
เกือบ6 ปีกว่าจะค้นพบว่าเอ้ยครอบครัว
้
ชอบควาย
อ่า
เลี้ยงบามั่นมาเลือดร้อยมาเนี่ยเกือบ6
อืม
ปี
แต่ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยก็ได้ตังค์มาเยอะอยู่กับวัว็
ก ดีใช่เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ผลผลิตได้กำไรจากวัว
<laughs> เออ อ่า
มาเปลี่ยนสภาพเป็นควายถ
คูรับอืม
กไหม ก็โอเคบางส่วนส่วนหนึ่ง
ก็ได้ต้นทุนอ่ะได้ต้นทุนมาละเออ
ใช่ใช่ ก็คือพี่เลี้ยงมาตอนนั้น20 กว่าแม่จาก20 กว่าแม่6 ปีก็ ทั้งซื้อมาขายไปด้วยก็เบ็ดเสร็จก็คือเป็นวัวที่เราแบบ เลี้ยงแล้วก็คัดพันธุกรรมเนี่ยก็เกือบ 60ก็ถือว่าสรุปแล้วก็คือ5
อือฮึ
ปีแล้วก็เกือบ6 ปีแล้วก็เลี้ยงแต่กำไรล้วนๆเราก็เลยขายแล้วมาเล่นควาย
ครับ อืม
คือมันง่ายหน่อยตรงที่ว่าเราไม่ได้ต้องใช้ต้นทุนอะไรมากมายเพราะต้นทุนเราทำ
ครับ เออถ้าเป็นเกษตรกรคนอื่นต้องไปกู้มานะ
มาอยู่แล้ว โอ้หนัก ใช่
เอาถ้าสมมุตินะดาบถ้าผมไปกู้มาแล้วมาซื้อเนี่ยมันจะคุ้มไหม
บางที พี่ว่า ไม่คุ้มนะ หมายถึงว่าส่วนตัวพี่นะพี่ว่าไม่คุ้มนะ
ครับครับครับอ่า
ถามว่าพี่กู้มาไหม พี่กู้นะที่ผ่านมาพี่กู้ เหมือนกันคือกู้สหกรณ์กู้ออมสินกู้มาเหมือนกันแต่ว่าคือกู้ในนามสวัสดิการของข้าราชการ
อ่า ครับ
ถูกไหม ก็คือเขาหักเงินเดือน
ครับ
ถูกป่ะหักเงินเดือนคือเราไม่ต้องไป
อ่า อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
พอสิ้นปีมาเราไม่ต้องไปหาเงินก้อนเราไม่ต้องไปหาดอกเบี้ยไปจ่าย
อ่า อ่า
ไม่ใช่คือเขาจะหักไปเรื่อยๆเราก็เอา ตรงเนี้ยก็คือเราก็เอา
อ่า
เงินที่เรากู้มาเนี่ยคือเขาหักเงินเดือนเราเนี่ยเรามาหมุนเรามา
ครับ
ทำให้มันเพิ่มทวีคูณใช่
ก็ถือว่าเป็นเงินเก็บเนาะ ถือว่าเป็นเงินเก็บได้แต่ว่าถ้าเป็นเกษตรกรทั่วไปเขาไม่มีเงินเดือนแต่เขาอยากได้แบบเนี้ย
นั่นแหละ โอ้พี่ว่าเหนื่อยนะ
อืม
แต่ถามว่ามันสามารถพัฒนาไปได้ไหม มันได้
เริ่มต้นจากเล็กๆก่อนได้ไหม
แต่ว่าพี่ว่ากว่าจะมามีเขาเรียกอะไรมามีสรีระร่างอะไรของควายที่มันใหญ่ที่มัน perfect เหมือนอย่างที่เราไปเห็นในสนามประกวดพี่ว่ามัน
เออ
ก็ต้องใช้เวลานะหลายปีนะแต่ว่า
เออ
สำคัญคือเรา มันต้องมีใจรัก
หรือมันมีอีกทางหนึ่งดาบผมว่านะเอาตัวเล็กๆมานี่แหละพอมันออกลูกออกหลานมาเยอะๆขายเลยแล้วไปซื้อตัวเดียว
อันนั้นยิ่งเหนื่อยนะพี่ว่า
เออยิ่งเหนื่อยไปอีกเหรอ
ยิ่งเหนื่อยนะเพราะอะไรเพราะว่าอย่าลืมว่ายิ่งเยอะเนี่ย มันก็ต้องยิ่งเพิ่มภาระนะ
เออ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 ก็ไปตรงนั้นอีก
ใช่มันต้องดูแลไอ้เรื่อง สุขอนามัยของเขาถูกป่ะและอีกอย่างมันก็ต้องเพิ่มการกิน
อืม อืม
ถามว่าการกินถ้าเราเลี้ยงบ้านๆมันก็โอเคสถานที่สำคัญคือสถานที่มีแปลงหญ้าคือต้องมีสถานที่สำหรับเลี้ยง
อ่ะเรามาเข้าเรื่องสถานที่กันสถานที่ตรงนี้ชื่อฟาร์มว่าอะไรนะ
ตรงเนี้ย รัตนรดีแอนภูแพงฟาร์ม
อ่าฮะชื่อนี้มายังไงดับ
รัตนรดีก็คือชื่อลูกสาว คนเล็กพี่
ครับ
รัตนรดีรัตนรดีภูแพงนั่นแหละ
อ่าฮะ
ก็เลยกั้นไว้เพราะว่าตัวพี่ชายเขาตัวพี่สาวเขา
ครับ
เขาก็อยากทำฟาร์มก็คือพ่อ หนูก็อยากมีฟาร์ม พ่อผมก็อยากมีฟาร์มก็คือเอ้า ถ้างั้นก็พวกหนูก็
<chuckles>
ใช้นามสกุลไปเลยแต่รัตนรดีนี่ก็คือครั้งแรกที่พ่อตั้งแล้วคือพ่อจะ
อ่า
เอาโครงไว้ของน้องบอกโอเคแล้วมันก็เลยกลาย
อ่าฮะ
<laughs> มันก็เลยเป็น ชื่อรัตนรดีแอนภูแพงฟาร์มมาจนเดี๋ยวนี้
อืมแล้วพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ครับ
ประมาณนั้น พื้นที่ตัวนี้ที่พี่ทำจริงๆนะ
ครับ
มัน42ไร่แต่ใช่พื้นที่ที่ยังไม่ขยายไปอีก30
ที่ ทั้งหมด
72ไร่
โอ้โห
73ไร่
ก็ถือว่าเยอะทีเดียวครับท่านผู้ชม
ใช่
อ่าฮะแล้วแบ่งจัดสรรยังไงครับแบ่งโซนยังไง
ก็มีเป็นแปลงหญ้าเป็นแปลงหญ้า เนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ยอยู่ในนี้มันสัก18ไร่
อืม
อยู่ในตัวฟาร์มเลยนะ18ไร่แล้วก็พี่ไปปลูกไว้ที่นาของแม่ยายอีก10ไร่
อืม
แล้วก็เตรียมพื้นที่ไว้ปลูกแพงโกล่าอีก15ไร่ข้างหลัง
ครับเตรียมไปแล้วตอนนี้
เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วก็เราปลูก
อ่าฮะไอ้ที่ปลูกอยู่นี่คือตอนนี้ที่มี
เนเปียปากเนเปียปลูกเนเปียที่ปลูกเนเปีย
อ่าฮะ จะเฉพาะให้เฉพาะในฟาร์มกินใช่ปะ
ใช่
เออไม่ได้ออกข้างนอกเลย
ไม่
<chuckles>
คือพี่กินในฟาร์มอย่างเดียวก็คือนี่แหละคือการลดต้นทุนอย่างดีก็คือเราต้องมีแปลงหญ้าก่อนื
ครับ อ ม
สำหรับคนที่อยากเลี้ยงนะพี่บอกไว้ก่อนนะต้องอันดับแรกคือต้องเตรียมแปลงหญ้า ถ้าคุณไม่มีแปลงหญ้าเนี่ยคุณอย่าหวังว่าคุณจะเลี้ยงแบบมีความสุข
อ่า
พี่บอกเลย
เดินตามเหมือนจานร้านอ่ะต้องเดินตามไปเข้าป่าเข้าไป
ใช่ถ้าเรารักนะคือใช่ เดินตาม ถ้ามันมีพื้นที่เลี้ยงพี่ว่ามันก็ดีไปอันนั้นมันก็ดีอย่างคือว่าวิถีของคนเขาเลี้ยงคือเขาชอบเดินตาม
อ่า อ่าอ่า
เดินตามแต่ถ้าเดินตามแล้วมันไม่มีพื้นที่เลี้ยงล่ะ
เออแล้วก็มันต้องว่างจริงด้วยดาบ
ใช่ไหม ใช่แล้ว ตอนนี้แถวบ้านพี่เนี่ยเขาปลูกอ้อยปลูกอะไรเป็นส่วนใหญ่
อ่า
แล้วเขาฉีดยาสำคัญคือยาฆ่าแมลงต้องระวังของพี่ในทำเลแถวเนี้ย
เออ
คือพี่ขอร้องเขาไม่ให้ฉีดนะ
มัน sensitive ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่อันตราย ยาฆ่าแมลงนี่อันตรายมาก
อืม
ถ้า ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยง ขังคอกหรือเลี้ยงเดินตามเนี่ยพี่ว่าถ้าไปเจอหญ้าเนี่ย
อ่า
วัวท้องเอ้ยควายท้องหรือวัวท้องก็ตามแต่นะเกษตรกรผู้เลี้ยงนะหลุดได้ง่ายเลยนะแท้งเลยนะ
เออ อืมอืมอืม
แท้งเลย
แล้วดาวเคยปล่อยไหมเลี้ยงปล่อยไหม
ไม่ ของพี่ปล่อยเหมือนกันแต่ว่าปล่อยเฉพาะแปลงในแปลงเรา
อืม
ปล่อยสำหรับเล็มในแปลงหญ้าแปลงเรา
ปล่อยเข้าแปลงเลยปล่อยเข้าสวน
ใช่ปล่อยเข้าแปลงใช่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 
หญ้าเลยเอาแล้วตัวพื้นที่ตรงกลางเนี้ยคืออะไร
พื้นที่ตรงกลางก็คือสำหรับ เป็นพื้นที่สำหรับอนุบาลสำหรับวัวควายที่เก็บเขาขาเจ็บเขาไม่สบายอันนี้เขาต้องมาอยู่คอกนี้เพราะว่าส่วนมากพื้นที่ของพี่เนี่ย
อ๋อ อืม
มันเป็นพื้นซีเมนต์พื้นปูน พื้นปูนก็มี ผ้าใบรองแต่มันอาจจะมีวัวบางตัวที่บางทีแต่งกีบแต่งเล็บเนี่ย
ครับ
เขาเจ็
อืม
บขาบางทีเขาแต่งกีบใหม่ๆ เดินกระเพกกระเพกหน่อยพี่ก็เข้าคอกอนุบาลตรงนี้
อ๋อ ถ้าอย่างนี้มันก็แบบ มันด้วยพื้นมันไม่ใช่ธรรมชาติเนาะมันอาจจะเดินแบบว่าลำบากหน่อยถ้าเป็นไม้ก็ต้องใส่เกือกใส่อะไรใช่ป่ะ
ใช่ใช่ อืม ถูกใช่อันนี้เขาไม่มีเกือกไงพอเรา
อืม
แต่งเราอะไรอย่างเนี้ยบางทีเล็บมันบางเหยียบพื้นมันก็เจ็บเจ็บมันก็ทำให้กระเพกกระเพกแต่ถ้าเราไม่แก้ไข
ครับ
เราไม่ไปเอาไปอยู่คอกอนุบาลคอกอนุบาลคือเขาพี่จะไม่เทปูนไง
ครับ
มันจะเป็นพื้นดินพื้นทรายแล้วให้เขาไปเดินสบายๆมันก็เลยมีคอกตรงนี้
อืม ครับ อือฮึสรุปตอนนี้ก็คือเหลือวัวกี่ตัวในฟาร์ม
วัวตอนนี้จาก57แม่เนี่ยตอนนี้ของพี่เหลืออยู่ประมาณ 16ตัว
16ตัว แล้วควายอ่ะ
ควายตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มก็ประมาณ20 27
อืมจากหนึ่งตัวเนี่ยนะ
จากตอนนี้27แม่บล็อก
<laughs> จากตัวเดียวเนี่ยนะ <laughs> เออแล้วก็ต่อไปอนาคตก็คือจะไม่วัวแล้วล่ะ
27ตัวแล้ว
จะเน้นควาย
วัวเนี่ย ใช่ ก็คือ
อาจจะมีแหละตัวสองตัว
พี่ว่าพี่จะเอาออกให้หมดเลยนะ แล้วว่าดูแล้วที่เหลืออยู่10กว่าตัวตอนนี้
อืม เอาแล้วตอนนี้ขายหมดยัง
ขายไปแล้ว7ตัว
เหลือกี่ตัว
ก็หลักๆแล้วก็เหลือตอนนี้เหลือ10
เอาถ้างั้นเผื่อนี่ไงเกษตรกร
เห็นไหม
อยากได้มาดูได้ไหม
ไม่เป็นไรถ้าคนอยากได้ก็มาดูเลย
มาดูได้เลย
มาดูได้เลยแล้วเป็นราคาที่ รับประกันเลยว่าซื้อไปได้แน่นอนถ้าใครชอบนะ
อ่าฮะ
พี่รับประกันว่าซื้อไปได้แน่นอน
อ่าฮะ
ราคา
ติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยครับท่านผู้ชมใครสนใจนะ
ได้เลยได้เลยมาดูได้เลยก็คือ
อ่าฮะ ตอนนี้เหลือสายพันธุ์อะไรมั่งวัว
ก็เหลือเลือดร้อยทั้งหมด
เลือดร้อยทั้งหมดเลย
ใช่แล้วรับประกันว่าท้องทุกแม่
อืม
ท้องทุกตัวที่ขายออกจากฟาร์มพี่เนี่ยก็คือต้อง
อืม ครับ
ท้องทุกตัว
อืม ถ้าใครชอบเลี้ยงวัวนะครับก็เชิญเลยแนะนำเลยที่นี่เลย
ได้เลย
อ่าฮะแต่ควายยังไม่ขาย
ยังไม่ขาย <laughs> อีก3 ปีเจอกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
<laughs> ไอ้สามีเจอกัน
อีก3ปีค่อยว่ากัน
เออ อ่าฮะแล้วอ่ะ มันวัวกับควายตอนนี้ก็ถือว่าเยอะมากเลยคนดูแลที่นี่กี่คน
ครับ 3คน3พ่อแม่ลูก
อืมแบ่งหน้าที่กันยังไงดับ
แบ่งหน้าที่เขาก็เช้ามาก็ลูกชายเขากับ แฟนเขาก็ไปตัดหญ้าเตรียมหญ้าเวลาเขาก็เจ็บคือเก็บมูลเก็บขี้ตามคอกทุกอย่างเรียบร้อย
อืม อืม
แล้วก็ค่อยเอาหญ้ามาปั่นใช่ปั่นแล้วก็
มาปั่น อ่า
ให้วัวควายกินพอกินเสร็จปุ๊บเขาก็ ดูหลักๆคือดูน้ำดูอะไรคือน้ำกินน้ำอะไรของวัวควายพวกเนี้ย
เออ เออ ครับอย่าให้ขาด
อย่าให้ขาดใช่
เออปกติมันต้องอาบน้ำเลยช่วงเที่ยงเที่ยงเงี้ย
ปกติบ่าย 3เนี่ยเขาต้องปล่อยละปล่อยลงสระด้านหลังฟาร์มมันจะมีสระพี่ก็จะปล่อยใช่ใช่ปล่อยทุกวัน
อ๋อก็จะมีปล่อยอยู่อ่าฮะ
พี่ปล่อยทุกวันที่เนี่ย
อืม
จะปล่อย
เพราะเห็นที่อื่นนะที่ผมไปถ่ายมานะเขาจะช่วงเที่ยงเที่ยงเงี้ยเขาจะให้มันไปอาบน้ำควายมันเขาบอกว่าควายขี้ร้อน
ปกติของพี่เนี่ย ถ้าวันไหนที่มันไม่มีแดดทั้งวันเนี่ย พี่ก็จะปล่อยเฉพาะช่วงบ่าย แต่ถ้าวันไหนถ้ารู้สึกว่ามันจะอบอ้าวมันร้อน
อืม
ร้อนตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยพี่จะปล่อย2 ครั้ง ก็คือช่วง3
อืม
โมงหลังจากที่เขากินหญ้าเสร็จ นะพี่ก็จะปล่อยให้เขาไป
ครับ
ได้พักผ่อนอิริยาบถหรือให้เขาไป
อืม
แช่น้ำสักหน่อย ประมาณสักครึ่งชั่วโมงพี่ก็เอาเข้าคอกให้เขามานอน
ครับ
พักผ่อนหลังจากนั้นบ่าย 3พี่ก็ปล่อยอีกครั้งหนึ่งที่นี้ปล่อยยาวใช่ถึงจะไม่มีหญ้า
ปล่อยยาวเลย
เล็มเพราะว่าพี่ตอนนี้พี่ไถพี่เตรียมแปลงไว้ปลูกแพงโกล่า
ครับ
แต่ก่อนเขามีหญ้าพอได้เล็มอยู่แต่ตอนนี้คือมันไม่มีแล้ว
อืม เออเออถามดาบหน่อยดิสมมุติว่าเกษตรกรคนอื่นที่เขาปลูกอ้อยปลูกอะไรนะเขาจะหันมาปลูกหญ้าแพงโกล่าบ้างเนี่ย
พี่ก็ให้เดิน โอ้โหดีเลย
มันจะมีที่ขายไหม
ไม่ต้องห่วง ตอนนี้คือไม่มีขาย
ไปซื้อไม่มีขาย
ไปซื้อไม่มีขาย
ปลูกเถอะ
ใช่
เออ
เขาสมมติว่าหน้าฝนถูกไหมคือเราไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากต้นทุนคือเราแค่ปลูกแค่ครั้งเดียวถ้าสมมติว่าหน้าฝนคือเราใช้น้ำฝน
ครับ ครับ
ต้นทุนเราก็มันต่ำถูกไหม
อืม
หน้าฝนก็อีกราคาหนึ่งเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีคนซื้อ
อืม
ไม่มีที่ซื้อด้วยซ้ำไปตอนเนี้ย
ครับ
คนพี่คนนึงแหละ จะซื้อ
อืมเอางี้ถ้าใครอยู่ละแวกเนี้ยปลูกหญ้าแพงโกล่านะ
ปลูกหญ้าเลยใช่
เอามาขายให้ดาบนี่แหละเออ
หน้าฝนเนี่ยคือขายทั่วไปคือโลละ3 บาทเนี่ย
เออ
พี่ว่ามันไม่พอขายนะ
เออเอาใส่10 ล้อมาเลยดีกว่า <laughs> นั่นแหละ
ใช่แต่ ถ้าเป็นหน้า แล้งหน้าที่มันไม่มีฝนนะไม่มีฟ้ามีฝนเนี่ยก็คือโลละ5 บาทเขาก็ซื้อ
อืม ยิ่งหายากเลย
ไม่ หายากไม่มีด้วย
เออ
คืออย่างตอนนี้เอาโลละ5 บาทมาเดี๋ยวจะไปซื้อ ไม่มี
<laughs> ไปรับถึงที่เลย
ไปรับถึงที่ใช่เอารถไปบรรทุกถึงที่ด้วย
เอ อ
พี่ถึงบอกว่าวิถีเกษตรเนี่ยหรือชาวบ้านเราถ้าเรามาศึกษาจริงเนี่ยพี่ว่ามันดีกว่าทำนาด้วยซ้ำไปนะ
อืม มันเอื้อกันได้นะดาบนะ
ใช่
อย่างไม่ใช่ว่าเออจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายถามว่าได้กำไรคนเดียวเหรอไม่ใช่นะเอาเรื่องจริงอ่ะ
ไม่ใช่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 
ปลูกคนปลูกหญ้าปลูกอะไรก็ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้นะ
ใช่
คุณไม่ต้องเลี้ยงหรอกปลูกหญ้าอย่างเดียวพอเออ
ใช่ปลูกหญ้าอย่างเดียวแหละ พี่ว่ามัน อย่างว่านะเขาอาจจะ มองว่าวิถีบ้านต้องปลูกข้าวปลูกอะไรไว้กินอะไรประมาณเนี้ย
อ่าเป็นงี้ อ่าเมล็ดพันธุ์ออกมาจากไหนอะดาบ
มันก็มีทั่วไปแล้วก็ไปซื้อมันไม่ใช้เมล็ดนะปลูกแพงโกล่านี่ก็คือใช้ตอเลยก็คือใช้ต้นมันเลยเขาจะตัดต้นมา
อ๋อ อ่า
ประมาณ40 วันไปตัดแล้วเรามาปลูก ก็เหมือนกับ
อุ้ยอย่างนี้ก็ขยายง่ายดิ
ขยายง่ายแล้วหญ้าตัวนี้คือพี่บอกเลยว่าที่พี่ไปดูแปลงที่เขา มีแปลงหญ้าที่เขาปลูกไปก่อนนะ
ครับ
โอ้มัน มัน เขาเรียกอะไร มันขึ้นเร็วมาก
อืมมันเป็นวัชพืชใช่ไหม
ใช่มันจะไปข้างมันคือเป็นเต็มพื้นไปหมดแล้วมันเขียวมัน
เออมันใช้เวลานานไหมถึงจะขายได้เนี่ย
พี่ว่า ถามคนที่เขาปลูกมาก่อนพี่นะเพราะของพี่ยังไม่ปลูกพี่ก็เลยไม่น่าแต่พี่ไปถามเขาเขาบอกว่า30วันหรือ35วัน40วันเขาก็ตัดขายได้แล้ว
เออ
บางเจ้านี้ที่เขาดูแลดีๆเนี่ยน้ำเขาไม่เคยขาด นะน้ำไม่เคยขาดแล้ว ไม่ว่าจะคือปุ๋ยเนี่ย คือเขาบำรุงตลอด
อืม
ไม่ถึง30วันด้วยซ้ำไป เขาก็ตัดขายได้
อืม ครับ
พี่เคยไปซื้อ พวกกันที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยก็คือไปซื้อเข้ามา ลองปลูกลองอันนั้นดูเนี่ย รู้สึกว่าของเขาเนี่ยเดือนนึง ไม่ถึงเดือนนะเขาตัดขายแล้ว
อืม
พี่ก็เลยมองว่าโอ้โหเป็นเศรษฐกิจเป็นพืชเศรษฐกิจดีนะแต่ขอให้มีแหล่งน้ำหมายถึงว่าหน้าแล้งนะ
ดีมากเลยอะ เออ ครับ
แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยพี่ว่าโอ้สบาย ไม่ต้องอะไรมากแต่คุณทำ
อืม
นาหญ้า
อ่าอ่า
ใช่ไหมทำนาหญ้า
<chuckles> เออ
ไม่ต้องคือโลละ3 บาทเนี่ยไม่ต้องตัดให้เขาหรอกเขาไปตัดเอง
เหรอไปตัดเองด้วยเหรอ
คุณมีใช่คุณมีหน้าที่เอาตาชั่งมาชั่งขายเลยนี่เรื่องจริงนะ
เออ เออ
เอาถามว่าคนที่เขาทำฟาร์มจริงเนี่ยมันมีเยอะ
เออบางคนมันมีอาจจะทำเหมือนดาบนี่แหละแต่ว่าเขาไม่มีพื้นที่ไง
ครับ
อาจจะมีแหละแต่ว่านิดเดียวมันไม่พอหรอกมันกินทุกวันใช่ไหม
ใช่มันกินทุกวัน
เออแล้วกี่ตัวมันกินไปเท่าไหร่อ่ะ
อ้าว 40-50 ตัวนี่มันไม่ใช่น้อยนะกิน
เออ
อย่างของพี่เนี่ยขนาดอยู่ข้างในเนี่ยเห็นว่าน้ำพี่ไม่เคยขาดก็ออดดูมันกินเห็นไหมตอนนี้คือโล่งเตียนไปหมดแล้วแต่ว่าก็ถามว่า
อืม
พอกินแปลงข้างในเสร็จมันก็มีอีก10 ไร่ของพี่ที่อยู่ นาอีกแปลงหนึ่งที่อ
อ่า ก็ยังมีเขาเรียกธนาคารหญ้าเนาะ
ยู่ฝั่งตะวันตก ใช่คือสำคัญคือเราต้องลดต้นทุนตัวนี้ให้ได้คือหลักๆวัวควายเนี่ยคือเขาพื้นฐานของเขาเนี่ยคือเขา
<chuckles> ถึงยี่หมดก็ เออ
เป็นสัตว์กินหญ้า
อืม ครับ แล้วสำหรับคำว่ากินหญ้าเป็นเงินนี้ นิยามนี้ดาบคิดว่าไง
พี่ว่ามันใช้ได้ตลอด
อืม
มันใช้ได้ตลอดนะคือกินหญ้าเป็นเงินนี่ก็คือ พอกินใช่ไหมเขาถ่ายไปเป็นมูลเป็นอะไรเขาก็สามารถขายเป็น
เออ
ออกมาสภาพแปลเป็นเงินเป็นอะไรได้
เออแล้วสำหรับตัวดาบนี้ใช้อะไรประโยชน์กับขี้มันบ้างปะ
ของพี่ก็นี่ไงแปลงหญ้าหลักๆคือแปลงหญ้าพี่ต้องใช้
อืม
พี่ใช้มูลสัตว์นะพี่ใช้ขี้วัวขี้ควายนะใส่
อืมไม่ต้องซื้อปุ๋ยด้วย
ไม่ ปุ๋ยพี่ใช้ครั้งแรกไม่ใช่ไม่ใช้เลยนะคือพี่ใช้ครั้งแรกที่เริ่มปลูกคือเราต้อง
อ่า ครับ
บำรุงหน่อยก็คือบำรุงดินก็คือใช้ ปุ๋ยเคมีหน่อย
ครับ
ก็คือปุ๋ยพวก สูตร บำรุงต้นบำรุงใบเนี่ยครั้งเดียว
อืม
พอมันขึ้นพอมันงามแล้วปุ๊บทีนี้หลักๆแล้วก็คือ ปุ๋ยคอกอย่างเดียว
ครับ
ยาวเลยทีนี้
อืม
เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ขี้วัวขี้ควายเนี่ยคนเขาแย่งกันซื้อนะ
กระสอบเท่าไหร่ดาบ
กระสอบพี่สอบ40 บาท
อู้40 บาทได้เหรอ
ใช่แล้วถ้าเขามาตักเองเนี่ย โอเค3 กระสอบ100คุณมาตักเลย
โอ้
กระสอบ40 บาทนะของพี่อ่ะ
เฮ้ยไอ้
เห็นไหม
ดาบเขามีคนบอกว่าอะไรวะ คนดวงดีขายขี้ก็รวยวะ
ใช่เรื่องจริง ก็อย่างน้อยก็เราก็ได้คือเราขายขี้เนี่ยเราก็ได้ค่าแรงพนักงานแล้ว
<laughs>
อย่างน้อยได้เกือบเดือน20,000นะ พี่ขายได้เดือน 20,000นะใช่ขายขี้เนี่ย
ขายขี้เนี่ยนะ โอ้โหท่านผู้ชม
เดือน20,000ได้ เนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน
อืม
เขาเรียกอะไรมันเป็นโรงงานแปรรูป
เออมันสร้างมูลค่าได้ทุกอย่างอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องของควายนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะเขาบอกว่าอย่างเงี้ยครับดาบเอาไปให้ปลากินก็ได้นะ
ใช่ ถูกก็นี่ของพี่ก็สองบ่อพี่ไม่เคยให้อาหารเลย
เลี้ยงปลานี่นะ
เลี้ยงปลาใช่
ให้ขี้ควายนี่แหละ
เวลาใช่ควายเวลาควายลงบ่อเนี่ยคือมันจะขี้ในน้ำถูกไหม
อ๋อมันขี้ของมันเองอ่า
มันก็กินของมันเองอะพี่ไม่เคยให้อาหารเลย
อืม
ออสไปดูนั่นแหละพี่ไม่เคยให้อาหารเลย
เออ
เนี่ยตอนนี้ไม่เคยให้อาหาร
เออดีมากเลยอ่ะ
แล้วปลาโตดีด้วย
ครับ
ปลาโตดีด้วย
ธรรมชาติเลยเนื้อแน่นเลยอ่า
ธรรมชาติใช่ถูกต้อง
อ่ะแล้วกลับมาหาเรื่องของดาบอีกที ชีวิตประจำวัน ระหว่างดาบกับควายเนาะ ตื่นขึ้นมายังไงบ้าง
ตื่นขึ้นมาพี่ก็อย่างที่ออสเห็นนี่แหละก็อย่างเงี้ย
เดินดู
ก็เดินดูเดิน ดูสรีระดูการเปลี่ยนแปลงเขาไปดูสุขภาพของเขาว่าเขา
ครับ
เจ็บ ขาเจ็บ เป็นนู่นเป็นนี่เป็นไข้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเวลาลูกน้องพี่ให้อาหารให้หญ้าให้อะไรพี่ก็ไปดูว่าสังเกตดู คือสำคัญคือเราต้องเอาใจใส่ดูแลให้มาก พี่ก็ดูว่าตัวนั้น ทำไมไม่กินหญ้า
ครับ
เราต้องไปเดินไปดูแล้วสำคัญคืออันดับแรกคือต้องไปจับหูเขาว่าถ้าปลายหูเขาเย็นๆเนี่ยแสดงว่าใช่จะมีไข้แล้ว
อืม อ๋อสังเกตที่ปลายหูได้
ใช่ปลายหูจับเลยเราจับเลยถ้าเห็นไม่กินหญ้าปุ๊บเนี่ย คือเราต้องหมั่นสังเกตทุกวันนะอย่าให้โรคมันเรื้อรังอย่าให้มันเป็นนาน
อืม
คือสำคัญคือแต่ของพี่ไม่เคยเป็นนะไอ้เรื่องโรคปากเท้า
ครับ
เพราะพี่ แต่ละปีเนี่ยคือพี่ฉีดปีละ2 ครั้งอยู่แล้ว
อ
วัคซีนโรคปากืเท้าเปื่อยนี่นะ
มอืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นโรคปากเท้าเปื่อยปีละ2 ครั้งยาบำรุงก็ปีละ2 ครั้งคือ6 เดือนที
อ่ะอย่างถ้ามันเป็นโรค ปากเท้าเปื่อยเหรอเหมือนคนเป็นเนี่ยนะ
ใช่
เหมือนตอนนี้กำลังยอดฮิตของเด็กๆเลยอะอ่ะดาบรักษายังไง
ถ้าเป็นแล้วคือรักษาตามอาการอย่างเดียวก็ค
เออดูอาการว่ามันตัวร้อน
ือโรคปากเท้าเนี่ยนะพี่บอกเลยว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยถ้าเป็นฟาร์มไหนเนี่ยกว่ามันจะออกได้นะ มันไปเกือบทุกตัว มันไปเกือบทุกตัวนะเกือบทุกตัวเลยนะ
อ๋ออ๋อเหรอ เออ
มันถึงจะ <laughs> มันคือก็คือโรคนี้มันถึงจะจบ
อื ม
คือถามว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงหรือคนที่เขาเลี้ยงมือใหม่เนี่ย
เออ
ก็คืออย่ามองข้าม ปีหนึ่งควรมี2 ครั้ง
ครับ
ปีหนึ่งคือควรมี 2 ครั้งใช่
ป้องกันป้องกัน ป้องกันดีกว่า
ป้องกันดีกว่าเราอย่าไปให้มันเกิดแล้วมาป้องกันเลยที่ว่ามันโอ้มันค่ายามันแพงมากนะ
เออ โอ้แก้ยากแก้ยากเอ้ยอย่างเป็นนี้ต้องแยกเลยใช่ไหมดาบแยกไปอยู่ท้ายซอยนู่นเลยอย่ามันอยู่
แยกพี่ว่าถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยพี่ว่า
ยังไงก็ติดเหรอ
มันก็ไม่อยู่มันติดแน่นอนอยู่แล้วหมายถึงว่าถ้าตัวนั้นคือไม่เคยเป็นมาก่อน
มัน ครับ
หรือไม่เคยฉีดยาวัคซีนมาก่อนมันเป็นแน่นอน มันเป็นแน่นอน
อืม ท่านผู้ชมถึงจะเลี้ยงแบบบ้านๆก็ตามนะครับตอนนี้ก็
อย่ามองข้าม
ป้องกันไว้ดีกว่าฉีดวัคซีนให้สัตวแพทย์มาฉีด
ใช่ ถูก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 โอ้ยานี่คือทางสัตวแพทย์นี่คือเขาให้มาฟรี
ไม่กี่บาทหรอก เออฟรีด้วย
หรือไม่ฟรีถ้าสมมติว่าเราฉีดไม่เป็นเราก็บอกเขาว่า
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยก็คือมาฉีดให้หน่อยเขามาฉีดให้
ครับ
สำคัญคือเวลาเราเลี้ยงพื้นที่ไหนจังหวัดอะไร เราก็ไปแจ้งบริษัทอำเภอบริษัทจังหวัด
ครับ
คือเราไปลงเขาเรียกว่าลงทะเบียน
จริงๆแล้วตอนแรกเขาให้ลงทะเบียนอยู่แล้วล่ะ
อยู่แล้วใช่แล้วก็ไปแจ้งว่ามีวัวกี่ตัวมีควายกี่ตัวมีไก่กี่ตัวมีหมากี่ตัวคือเขาถามหมด
ลงทะเบียนปศุสัตว์อยู่แล้ว
เห็นไหมพอว่าคือเขาจะได้มีข้อมูลสมมติว่ามันเกิดโรคมันถือว่าเป็นโรคระบาดเลยนะ
ครับ
โรคปากเท้าเปื่อยเนี่ย
สำหรับควายตัวที่ตัวโปรดกันแล้วกันตอนนี้มีอยู่กี่ตัวตัวไหนบ้างครับดาบตัวนี้
เอาว่าปวดสุด
แนะนำหน่อยอ่ะ
ปวดสุดใช่ไหม
อ่ะฮะ
ปวดสุดของพี่ก็อันดับแรกก็คือก็ขวัญข้าว
ขวัญข้าว
แล้วก็มีจอมขวัญ
จอมขวัญ
แล้วก็มี สบายเพชร นี่เจ้าสบายเพชรหรือลูกสาวเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นชื่อข้าวเจ้า
อ่า
อันนี้ข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียว เนี่ยแล้วก็ไอ้พวกดวงเจริญพรเจริญ
อืม ครับ
ก็หลักๆแล้วคือชอบจริงๆก็คือสามสีแม่หลักๆนี่แหละที่พี่พูดให้ฟัง
อือฮึ ก็ จำชื่อได้ทุกตัวไหมลูกสาว
พี่ว่าเกือบทุกตัวนะ
อ่าฮะ
ใช้คำว่าเกือบทุกตัวนะเดี๋ยวถ้าบอกว่าจำได้หมดเดี๋ยวเวลาไปถามแล้วที่จำชื่อไม่ได้
<laughs> อ่าฮะ อืมก็ใครอยากดูก็เข้ามาแวะชมนะครับท่านผู้ชมว่า ดาบยินดีต้อนรับแล้วก็มาเจอดาบได้เนี่ยถ้าดาบไม่ได้มีธุระอะไรดาบก็อยู่นี่แหละ
ยินดีต้อนรับ หรือไม่ก็โทรมาก่อนก็ได้ว่าอยู่ที่ฟาร์มไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ
โทรมาก่อนก็ได้แต่ส่วนมากคือหลักๆก็พี่อยู่ที่ฟาร์มนี่แหละพี่ไม่ได้ไปไหน
อืม ครับอืมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณดาบยงมากที่ให้ความรู้กับทางทีมงานเรา คือถ้าใครอยากเลี้ยงควายตอนนี้ก็มีจิตใจฮึกเหิมแล้วล่ะตอนนี้ถ้าผมว่านะ <laughs> แล้วแต่ว่าถ้าใครอยากได้สายพันธุ์ของดาบก็รออีกสักปี2ปีโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณดาบยงมากเลยนะครับที่ให้ความรู้เราขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับครับครับ
เรื่องของควายในวันนี้ ต้องขอขอบคุณดาบยงมากๆเลยนะครับที่เปิดรัตนรดีแอนภูแพงฟาร์มให้ทีมงานมาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆของฟาร์มแห่งนี้มาสู่สายตาของท่านผู้ชมและสำหรับใครที่อยากเข้ามาเยือนหรือเข้ามาเที่ยวชมควายงามแห่งนี้ดาบยงก็บอกว่ายินดีเลยทีเดียวครับมาพูดมาคุยกับดาบยงได้ทั้งเรื่องการเลี้ยงควายการดูแลและชมควายงามสายพันธุ์เพชรอุดรครับถ้าหากว่ากลัวไม่เจอดาบยงโทรมาก่อนก็ได้ครับที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ และสำหรับเรื่องของควายในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ